ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 50,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝาก 50,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน เงินฝากแคมเปญนี้จากธนาคารออมสินเป็นแคมเปญประจำเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย
อ่ะต่อมานะครับเรามาดูแคมเปญ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยนะครับฝากต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝากตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ มาดูรายละเอียดกัน เงื่อนไขการฝาก เปิดบัญชีเงินฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุด การคิดอัตราดอกเบี้ยและผลตอบแทน ยอดเงินฝากต่ำกว่า สิบ ล้านบาท ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง ต่อปี ยอดเงินฝากตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงินฝากแต่ละรายการ ไม่ใช่เยอะจากยอดเงินฝากรวมสะสม ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เป็นแคมเปญของเดือนนี้เท่านั้นนะ เงื่อนไขการถอน ถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ เจ็ด เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ย เงินฝากประเภทถูกเรียก ณ วันที่ถอนในอัตราต่ำสุด เพราะนั้นไม่ควรที่จะถอนก่อนครบ เจ็ด เดือน ภาษีหน้าที่จ่าย บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร การลงรับอัตราดอกเบี้ย เมื่อฝากครบ เจ็ด เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนอัตราดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน ที่ผู้ฝากได้แจ้งความประสงค์เอาไว้ณ วันที่เปิดบัญชีนะครับ
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน เงินต้น ห้าหมื่น ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จำนวนวันที่ฝาก สองร้อยสิบสอง วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ สามร้อยสี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้า สตางค์ รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายนะครับ สำหรับบุคคลธรรมดาห้ามพลาดเด็ดขาด สรุปเงินต้น ห้าหมื่น บวกดอกเบี้ย สามร้อยสี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้า สตางค์ เป็น ห้าหมื่นสามร้อยสี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้า สตางค์นั่นเองนะครับ
ก่อนจากกันนะครับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยจะมาในทุกๆวันนะครับจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันโดยเฉพาะนะครับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เจ็ด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของธนาคารออมสินนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มาคำนวณกัน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ